นด์ครับผมแหมตรงนี้นี่ใช้เหลี่ยมใช้คม
ได้ไหม
ทางตำรวจนี่สวยงามตรงนี้ครับแล้วว่าเหินมาอ้า
ติดเลย
ทำไมเขาโชคร้ายจังวะ
ติดเลยครับตรงนี้ครับโอ้โห
นี่หมอเกตแม่งอ่านเกมขาดจริงๆนะไอ้เหี้ยเก่งนะเว้ยคนเนี้ยคือแบบ
ลงปล่อยเลยปะเราไปเนี่ยขึ้นเลยขึ้นเลย
ไปแล้วมึงรีบมาส่งของนะไม่คิดว่า
เราเพื่อนดิ
หลังแรกได้ดีเส้นหลังแรกได้ดีนะ
ไกลจัดไกลจัดพี่
เห็นปะเห็นปะ
ตรงเส้นแลนดำ
เพื่อนเราอยู่ตรงเส้นแลนดำนะที่โดนห่อ
ไปเล่นแดนมาใหม่
แลกเกตหน้าแลกเกตหน้าแลก
ไปกูเจอโคมาดากูเจอโคมาดา
หน่อยหน่อยหน่อย
จะพังโคมาดาจะพัง
ไหนพี่ไหนพี่
ไป
ร้านเสื้อผ้าแลนน้ำเงิน
กำลังไปทางโจแคบวอตทางโจแคบวอต
ผมจะแท็กหลังหลังหลังแล้ว
เพื่อนได้คนหนึ่งช่วยเพื่อนได้คนหนึ่งมาแล้วมันมาเยอะนะมาเยอะนะมาเยอะนะ
เห็นปะ
จกแคบวอตจกแคบวอตจกแคบวอตสองคัน
เราแยกกันจัดเลยนะ
โคมาดาสิสองคันแล้วสองคันแล้วมันมาช่วยเพื่อนมัน
ตามเมมจัด เดี๋ยวดูนี่ดูนี่ดูนี่
ไล่เยอะขนาดไหนครับแต่มาดูรอดูลายขับของพี่สเก็ตแลนด์หน่อยดีกว่าครับตรงนี้ครับว่าแกจะโชว์ลีลาลวดลายหนีตำรวจของอย่าง FMPD ได้มากน้อยแค่ไหนครับยางหลังซ้ายแตกแล้วด้วยครับว่าวครับว่าไงตรงนี้
ครับผม ถ้ามัวแต่อยู่ตรงถนนแบบนี้นี่ก็จะเป็นการไม่ดีเอานะครับผมสำหรับสเก็ตแลนด์ครับแต่เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยเอ้า
เบรกเดียว เลี้ยวเดียว ตำรวจงงครับแบบนี้
ไม่แน่ใจครับเมื่อกี้เราแชทหรือว่าต้องลองถามทีมงานเขาอุ้มหายไปกี่เคสฮะเมื่อกี้จะได้แจกแต้มแบ่งแต้มให้เด็กๆน้องๆหนูๆเนาะเปล่าครับตรงนี้ฮะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปรับความเร็วให้เท่ากันนิดนึงนะครับผม
ได้ครับว่าว
คูณ2ครับโอ้ยแล้วยังไงสเก็ตแลนด์
อ๋อแล้วเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้เหมือนจะซ่อมโล่งเขาเรียกว่าซ่อมที่โล่งไปหน่อยฮะตรงนี้ฮะโอ้โห
กำลังใจครับ
น้องฟีนิกซ์ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่สเก็ตแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์
สเก็ตแลนด์แดนมหัศจรรย์
อันนี้บอกเป็นคน DM มานะครับอันนี้ครับพี่เกตครับ
อ๋อไม่ใช่นะครับไม่ใช่
เลยป้าพอเมื่อกี้ไฟใหญ่แล้วมันไฟใหญ่ป่ะเมื่อกี้นะ
เนี่ยฮะคือ ทางด้านของผมและพี่โกเองเนี่ยต้องพูดอย่างนี้นะเรายังไม่เห็นไฟใหญ่นะฮะใครบอกนักพากย์หลับไม่ได้หลับนะฮะยังไม่ได้หลับนะครับ
โอเค แต่ถ้าบอกกินข้าวอาจจะ
เมื่อกี้ตำรวจชน
อาจจะใช่เลยฮะ
เมื่อกี้ชนนะครับ
เบรกไม่ทันนะครับเบรกไม่ทัน
เมื่อกี้ชนมาครับ
ไปต่อแล้วไปต่อเลยไปต่อเลย
ครับที่นี่ไม่มีไป
ต่อครับไม่มี
เมื่อกี้มันเหลืออยู่ล้อหนึ่งครับคุณตำรวจแล้วตำรวจชน
โอ้โหแล้วชนให้อีกที
แถมให้เลยแซนด์วิช
เฮ้ยทุกคนในที่มันดูในมือถืออะของเมียผมก็ดูไม่ได้นะเว้ยแต่ของผมมาดูได้พอดูไปสักพักหนึ่งมันจะขึ้นปะมันจะขึ้นให้โหลดปะ ในมือถืออะใช่ไหม ของเมียผมดูไม่ได้ก็คือใช้ iPhone เหมือนกันนี่แหละ
over control หรือเปล่าคือ
ถูกต้องครับอาจจะแบบสะกิดนิดนึงครับสะกิดนิดนึงครับตรงนี้ โอ้โหเดี๋ยวหน้าขวาเรียบร้อยพร้อมไปครับ
เริ่มเลย
นี่ฮะหนึ่งยางกับรถเต็มหลอดของสเก็ตแลนด์ครับผมแหมตรงนี้นี่ใช้เหลี่ยมใช้คมทางตำรวจได้สวยงามตรงนี้ครับแล้วว่าเหินมา
ติดเลย
ทำไมเขาโชคร้ายจังวะ
ติดเลยครับนี่ครับโอ้โห
ขับรถเที่ยอะไรโชคร้ายจังวะ
ไหนครับผม มันเหมือนมันเป็นรถฝังต้นไม้ครับ
ไอ้เหี้ย
ลากทะลุนะครับผมลำต้นทะลุทางด้านของตัวรถไปเลยครับ
ลองกดเป็นโหมดเนทท็อปอะไรเขาบอกเนี่ยไม่รู้อะเขามันเป็นยังไงอะ
ครับผม
นี่
ครับสายฟ้าลาดกระบังตรงนี้โอ้ยโอ้ยโอ้โหสายฟ้าลาดกระบังบอกตรงนี้ครับ คือชอบเลยคือไงครับว่าวตรงนี้
สายฟ้าชอบเลยเวลาเจอผู้หญิง
อันนี้อุ้มเอ๋อกันบ้างยังวะเอ๋อบ้างยัง แบบว่าเอ๋อจริงๆนะที่ไม่ใช่แคสอะ
ปล่อยให้ลุกมาแล้วนี่ครับโอ้โหเซเซนี่โมเมชั่นจากสายฟ้าลาดกระบังสวยงามนี่ครับแล้วเก็บตัวหลุดจากทาง สาวน้อยเบคอนได้ตรงนี้ครับแล้วห่อเลยครับไม่ต้องยักไม่ต้องเคลื่อนย้ายแล้วขึงต้องบอกว่าห่อเลยทีเดียวเชียวครับเป่าตรงนี้ครับ โอ้
ยังเหรอโอเคโอเครอดูว่าจะเอ๋อปะ
เรามาดูครับว่าตอนนี้ สายฟ้าเราจะ
เป็นการแข่งที่อยากดูตำรวจด้วยนะเนี่ย ว่าไงบ้างพี่โน
เดี๋ยวกำลังหารือกับทางสภาของทางเบคอนอยู่
พี่ลองไปถาม ของ StarTown ดูด้วยก็ได้นะพี่
คือตอนเนี้ยอยากจะถามเขาแต่พอดีเนี่ยเข้าไปในห้องในดิสเขาแหละ แล้วพี่ก็เขียนว่าขอยศหน่อยครับ
คิงอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวผมเรียกคิงให้
กูบอกมา3 วันแล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมเรียกคิงให้
3 วันแล้วกูยังไม่ได้ยศเลยมึงดูในห้อง <laughs> กูอยู่คอค้าง 2 วันแล้ว
อยู่ไหน พี่ชื่อว่าอะไร
คิงมันชื่อไอโซเยอร์ IPTS 3เนี่ย
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
นี่ไง No NGK อ่ะอยู่ห้องข้างบนเลยดีจ้าพ่อทุกสถาบันอ่ะ
ไหนวะอ๋อเจอละอันนึงนะ อ่ะพี่ลองลงไปคุยดิผมไอ้นี่
ได้
ลองถามคิงอ่ะ
User was moved out of your channel.
อ่ะพี่ลองคุยถามหาคิงก่อนพี่
โอเค
Sound muted.
ยางยังไม่บดครับว่าวตรงนี้
ตำรวจให้หน่อยได้ปะ
เนี่ยก็ยังมีเพื่อนคอย cover ตลอดเวลาอย่างโฟนเนี่ยครับ
ครับแล้วพี่โฟนวันได้หมดมารอ cover ตรงนี้ฮะแล้วรถหูแสนหาแล้วหายเลยฮะว่าวเฮ้ย
บูทเนินเหรอ
ไอ้เหี้ยเอาเรื่องจัด
เพื่อนจะรอตัดให้ครับว่าวน่าจะเป็นประมาณนั้นมั้งครับโรเบิร์ตอย่ามาแย่มมาตรงนี้ฮะ
อันนี้มาเอาตัวหลุดเรื่อยๆเว้ยคือถ้าเบคอนยังเป็นตัวหลุดแบบเนี้ยเรื่อยๆอ่ะเท่ากับว่าเบคอนอ่ะก็จะคือผมมองว่ามันมีสิทธิ์ที่จะสมมติถ้าเขาอุ้มไปเรื่อยๆตำรวจมันจะไม่รู้ว่าเคสไหนเคสไหนใหม่เคสไหนเก่านึกภาพปะผมมองว่าอย่างเงี้ยถ้าเบคอนหลุดอย่างเงี้ยยังไงผมมองว่าก็ แน่ ใช่ไหม ผมว่ายังไงก็เอ๋ออะ เพราะมันเอาเคสไปต่ออีกอะ
ผมไม่ค่อยยุ่งหรอกครับผมเรื่องนี้ฮะ
ผมไม่ค่อยยุ่งพี่ว่าวขอ IG เดี๋ยวไม่มีเฟซ IC ขอ IG เลยครับ
สักอย่างเลยครับไม่มี
สำหรับไปดูแมวที่ห้องอะไรนะว่าวเนาะ
ไม่มีแน่นอนครับผม
ครับประจำครับ AEIOU ขอสเต็ปลูกหลานดูแมวเป็นเรื่องปกติครับผม
แต่ว่าไม่ได้รับเป็นนะเพราะว่า entertain เล่นเฉยๆครับไม่ได้รับใครเป็นลูกแล้วครับ
เพราะอะไรครับอันนี้ถามได้ไหมครับ
เพราะว่า โดนครับผม
โดนอะไรครับว่าว
โดนแฟนด่าครับ จบเลย
หลังเข้าแล้ว
อันนี้ผมไม่เห็นเลยว่าตำรวจมันอุ้ม ผมขอ spectator ดูตำรวจเลยแล้วกัน ผมมีจุดตำรวจอยู่ นู้น ไปแล้วจู้ ไหนวะ เนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยมึงดูฮอมันดิยิงกับปืนกลไอ้สัตว์ ตอนนี้เหลือกี่เคสวะเนี่ย อันนี้ผมบินดูได้ตรงนี้นะแบบว่าต้องมีตำรวจอยู่นะนอกนั้นผมจะบินดูไม่ได้นะครับ ผมต้องรอตำรวจเพราะว่าของผมมันขึ้นจุดเดี๋ยวผมต้องไปเอาจุดออกก่อน ไปเอาจุดออก ต้องเล่นถ่วงแบบนี้ดิ ชิวกว่าตำรวจมันจะยิงได้ต้องแท็กขึ้นเขา โหยิงมันเหลือเกินนะ MK2 ดูมันยิงกันเดี๋ยวเหี้ย ลงสวย โอ้โหไอ้เหี้ยมันยิงมันที่หมายเลยฮอ มันยิงมันจริงว่ะทุกคน โอ้โหไอ้เหี้ยไม่บินไม่พุ่งชนฮอไปเลยล่ะ เปิดชื่อไงวะ เปิดไงวะ ทุกคนรู้ป่ะเปิดยังไงอ่ะ จะพังละ X เปิดชื่อยังไงอ่ะ X เปิดชื่อยังไงอ่ะ
ข้างล่างสุดแล้วสลับไอดีผู้เล่นครับ
กดเลยนะ
ข้างล่างสุดสลับไอดีผู้เล่น
กดเลยนะ กดได้นะ
ได้
โอเค thank you เลยกระโต๊ะ โอ้โหได้นานนะเนี่ย ไอ้เหี้ยได้นานจัดนะเนี่ย ได้นานนะเนี่ยดึงโคตรนานเลยคนเนี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยดึงได้นานจัดๆเหลือกี่ยางแล้วน่ะ เหลือยางขวาว่าใครวะเนี่ยใครแม่งขับวะเอาเรื่องวะ ใครวะเสีย StarTown อะไรวะน่ะ อะไรวะ StarTown อะไรวะ ไม่เห็นชื่อวะแต่เอาเรื่องจะจัดเลยอะ ไอ้เหี้ยอย่างเอาอ่ะ ใช่ยิ่งเนี่ยยื้อนานแล้วเนี่ย5 นาทีได้แล้วมั้งเนี่ยชนกันเองด้วยเนี่ยตำรวจเนี่ย ชนแล้วเริ่มชนแล้วเริ่มพังแล้วเนี่ยพังแล้วใกล้พังแล้วไม่กี่ทียิงยิง ยิงได้ไหม ยิงได้ไหมสวยเรียบร้อย รีเฟกไอวอนนาบี
Sound resumed.
ฮัลโหล
เป็นไงบ้างพี่
โอเคได้ข้อสรุปแล้ว
ยังไงครับ
เคสอ่ะมันมีตอนนี้สกอร์มันนำอยู่ 7-0 ถูกต้องไหมเพราะว่า SMD คือตอนเบคอนอ่ะทางเบคอนเขาไม่ติดอะไรเลย แต่ในส่วนตอสก็เชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหาเช่นกันเพราะจากคุยกับคิง จากความคิดในส่วนของคิงพี่แล้วก็มีอีกคนนึง คิดตรงกันตรงที่ว่า เคสไหนที่โดนอุ้มเต็มเวลาจะสกอร์คงที่แต่คู่ไหนที่ crash ในระหว่างเกิดปัญหาจะยกให้เขา
โอเคอันนี้เห็นด้วยพี่
เห็น
อันนี้เห็นด้วยมากๆเห็นด้วยเห็นด้วย
แฟร์ที่สุดทั้งสองฝั่งเลย
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย แล้วสรุปสุดท้ายเขาจะได้กี่เคสตอนเนี้ยถ้าพี่บอกว่าถ้า cast ไอเนี้ย
คือตอนนี้ยังเรียกเขามาอะไรไม่ได้เพราะเขากำลังดำเนินอะไรกันอยู่สุดท้าย7เคสมีรายชื่อพี่จดเวลาจดรายชื่อคนไว้หมดเดี๋ยวจะถาม ตอนจบเลยว่า7คนเนี้ยมีใครปกติบ้าง
ให้เล่นกันไปก่อน
ใช่
ตอนนี้
ใช่ ไม่อยากไปเรียกเขามาโดยพลการไง
โอเค
ไปขัด feel เขาครับ
Sound muted.
จะบอก ฮัลโหลทางเบคอนครับ เบคอนได้ยินไหม นึงนะโอ้ เบคอนได้ยินไหมครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินไหม ได้ยินไหม
ผมได้ยิน
คือตอนเนี้ยไอ้เคสที่มันระหว่างและ cast ไปเดี๋ยวเขากำลังพิจารณานะครับอาจจะยกเคสตรงนั้นนะ
ว่าจะเอาหรือไม่เอาใช่ไหม
ใช่ครับน่าจะไม่เอาเขาบอก
ทั้งหมดทั้งคู่เลยทั้งสองเลยใช่ไหมครับหรือว่า
คิดว่า ของคุณไงครับ
เพราะของเขาก็มี cast เหมือนกันไงครับ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เขากำลังพิจารณาอยู่บอกให้ทุกคนเล่นเต็มที่นะครับเรื่องพวกนี้กำลังจัดการอยู่
เดี๋ยวผมบอกคนอื่นให้ครับ
ได้ครับ
ครับ
อันนี้บอกเขาไว้ก่อนครับเผื่อเขาแบบคนเข้าใจว่าคนแบบเล่นอยู่อย่างเงี้ย <coughs> แล้วมีอารมณ์มันจะมีอารมณ์เซ็งอยู่ว่าเกิดที่อะไรขึ้นทำไมพวกกูเอ๋อกันขนาดนั้นนึกภาพออกไหมครับ ก็เลยต้องไปบอกเขาก่อนเพื่อให้เขาแบบ อาจจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้ผมก็เลยต้องรีบบอกเขาก่อน <coughs> ไอ้เหี้ยนี่ชื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยหนุ่ม ไอ้หนุ่ม
ครับ
ตั้งชื่ออะไรของเราเนี่ย
แป๊บนึงนะครับ
ตั้งชื่ออะไรของเราเนี่ยไปเปลี่ยนชื่อด้วยนะ
ครับได้ครับพอดีไปเล่นอีกเมืองนึงครับ
โอเค โอเคครับ ไหนกูกลายมาเป็นนี่เฉยเลยนะไอ้เหี้ยนี้เป็นเฮ้ยไฟ ตำรวจเหรอ โหโนเนียนเตียหน่องไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยมึงอะไรข้างบนวะเนี่ยมึงขึ้นไปไงอ่ะ ล่วง ยิง ไม่ล่วง
สวยได้
เอาล่วงไม่ละเข็มขัด ยิงอีก ไปได้วะ กูไม่มีจุดตำรวจใช่ไหมโอเค ผมจะได้ตามได้ ตรงนี้ยังไม่จบ
ผมเห็นเต็มหลอดเลย
นี่ฮะขยะเดลนี่ครับโดนจับครับ
พี่หา
ครับผม ตามด้วยโหมาติดๆครับเกียวกุ้งนะว้าวรีเฟกกอนฮะโอ้โห
ร่วมกันอุ้มเนาะโดนไปครับ
ใช่ฮะ
ตำรวจก็ไม่ต้องพูดถึงนะผู้ชมครับนะใครที่ ไม่อยากนะครับผมหรือว่าโอกาสน้อยเนี่ย story ครับมากันได้ครับ เมือง FamilieCity ครับผมหน่วยงานบอกเลยครบครันแน่นอน เล่นกี่ทีก็ไม่มีเบื่อครับการันตีหน่วยงานออก
ตอนนี้มีกี่เคสวะผมดูไม่ออกว่ะที่ไม่มียศ กูน่าจะไปเป็นหมอไม่ได้เลยวะ อยากรู้ว่าอุ้มกันกี่เคสว่าเคสไหนมันโดนยังไงวะเคสตอนนี้กูโดนปิดตา เดี๋ยวต้องถามเอ็กก่อน เอ็ก
ครับ
ถ้าพี่จะเปิดจุดในเมืองต้องกดอะไรอ่ะ
เปิดไม่ได้พี่
เอาเหรอแล้วจะดูยังไงว่าใครมันยังไง
พี่กดรายชื่อแล้วพี่ก็พิมพ์ชื่อนำหน้าแก๊งไปแล้วเขาก็เจอว่าใครตายใครอยู่
ทำอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็พิมพ์
พี่พิมพ์เช่นสตาร์หรือเบคอนอะไรเงี้ย มันก็จะเห็นคนของสตาร์กับเบคอนแล้วว่า ตายอยู่หรือ
เบคอนเขียนยังไงวะ อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงอ๋อคนที่ตายอยู่คือโดนโอ้เชี่ย แล้วคือกูจะไปดูเนี่ยคือการที่ทำยังไงอะรับชมปะ
พี่ต้องห้ามหายตัวนะพี่ถึงจะรับชมได้
ไม่หายตัวไม่หายตัว
พี่ก็ต้องรับชม
ไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มี
กด แล้วจะยกแล้วกูจะออกยังไงอ่ะ
กด backspace
backspace โอเค ขี้เยอะนะเนี่ยเขาอุ้มกันเยอะนะเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะใกล้เอ่อกันแล้วนะอันเนี้ย นี่เยอะมากเลยนะ
เอางานตกบ่อนะพี่
ทุ่มสองอุ้ย ที่เอาเรื่องออกได้
ขวามือนี่พี่ ขวาออกขวาพี่ อย่าตกนะ
เป็นออกไม่ได้ สายฟ้าเองจะใครล่ะ
ต้องชิปอีกรอบอ่ะน้อง ลงนี้
ติด แล้ว
สัญญามึงเรียกเพื่อนก่อนเลยมึงเรียกเพื่อนก่อนเลย
กูจะหลุดไอ้สัส ตำรวจมาแล้ว
ฮอมาแล้ว ร้านตัดผมแหละน้ำเงินเลยฮอมาแล้วฮอมาแล้ว
ได้ปะฮอหมอหรือว่าฮอใครฮอหมอหรือคอ
ไปอยู่ด้วยกันผมอยู่กับ JR เลยฮอมาแล้ว
ฮอหมอหรือฮอใคร เขาไม่ลดละกับความพยายามจริงๆนะมาแล้วดิตำรวจ
เยี่ยหลวดแม่งชนกูไอ้สัตว์
ชนกูอ๋อ เอ็กซิเดนชนกันแล้วก็ปิวใช่ไหม ปิวปิวปิวแล้วก็ติดใช่ไหม
ตำรวจมาลืมเลยหน้าร้านตัดผมแลน้ำเงินอ่ะตำรวจลืมเลย
อันนี้ไม่ได้เด็กสองนะ อันนี้ไม่ได้เด็กสองนะเนี่ย ชนแล้วก็เด็นอ่ะ
ก็พอแทงได้ปะ
แทงได้แทงได้แทงได้ไอ้กากันได้กากันได้กันเล่นเลยเล่นเลยเล่นต้องเล่นนะต้องเล่นนะ
แทง
เขาเล่น นี่
มาช่วยหน่อยดิมาช่วยหน่อยดิ
จากการผมหมดนะ
สมมา
เอาไงสายฟ้า
ยังศพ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 
เย็ดเค เย็ด
เอ้ยมิน
มาหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
ชุบศพเลยครับหมอ เอาศพก่อน พี่ขอชุบศพก่อนเดี๋ยวพี่มาช่วย ชุบศพให้แล้ว
นี่ไงมึงไฟกับตำรวจนี่ไง โอ้โหยังเหลืออีกลืมเลย อันนี้ฟรีอยู่ตำรวจไม่เจอตำรวจไปเคสสายฟ้าถือว่าสายฟ้าทำดีนะ มันดึงตำรวจได้เยอะอยู่นะสายฟ้า สายฟ้าโดนไปแล้ว ถ้ากูไปกดระงับเนี่ย จะเป็นยังไงวะไอ้สัตว์ คือเนี่ย เขานั่งสองเหรอวะเนี่ยนั่งสองเนี่ยไม่ work เลยนะจริงๆน่ะ สวยขึ้นเขา
มีเพื่อนมันด้วยนะพี่เจ
นี่ไงพี่ถึงถามมาว่ามีใครใกล้เอ๋อไหมมีใครใกล้เอ๋อยังเคสที่แบบว่าเทคสองหรืออะไรอ่ะ หมดยัง เออถ้าไม่มีอ่ะมันเล่นแบบนี้ไปมันก็เสียเวลาเปล่าเว้ยกูอยากให้มึงไฟใหญ่กัน
ถูกต้องพี่เกตนี่อ่านเกมขาดนะ หมอเกตนี่คืออ่านเกมขาด
ไอ้เคสของไอ้ฟ้าที่บอกใกล้เอ๋อยัง
เกมไปแล้ว
โอเคนั้นก็ไปรวมเลยแยกเลยแยกเลย เออทิ้งเลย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  เดี๋ยวไปเล่นไฟใหญ่ดีกว่า
เออนี่หมอเกตแม่งอ่านเกมขาดจริงๆนะไอ้เหี้ยเก่งนะเว้ยคนเนี้ย คือแบบ
ลงปล่อยเลยปะเราไปเนี่ยทิ้งเลยทิ้งเลย
แก่เนี่ยน่าจะผมขาวหมดแล้วปะ
เดี๋ยว
แต่เขาฉลาดจัดๆเลยนะคนแก่มักจะฉลาดอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย คนแก่มักจะฉลาดอย่างนี้นี่แหละไอ้สัสคนแก่
รอเขาชุบกัน
ไอ้เหี้ยคนแก่มักจะฉลาดด้วยผมบอกให้
ได้เลย
บอกพี่นวล
Sound resumed.
โนไปไหนวะไอ้เหี้ยโนไม่เปิดไมค์วะโนช้ามากเลยอะโนอะ โนอะ โนแบบ โนช้ามากเลยอะ น้องโนมันทำอะไรวะ
โทษหัวหมุนอยู่ครับ
พี่โนประชุมกันเสร็จยังตอนเนี้ยพี่อะพี่เคสอะยังไงบ้างพี่ตอนเนี้ยพี่สืบยังว่าใคร cast ที่มีตอนมีปัญหาตอนเนี้ย
คือตอนเนี้ยในส่วนที่จดเนี่ยมันจดจากรายชื่อในระบบที่ทาง TC สามารถตรวจสอบได้
ที่
ทั้งหมด
ตอนนี้สกอร์นำเท่าไหร่
70
70
เสียไม่ได้นำ70
ก็คือตอน cast ตอนอุ้มถูกต้องไหม
รวมทั้งหมดเลยที่มีผลกระทบตอนหน้านี้1 ใน 7เนี่ยมันต้องมีคนที่ปกติ ทั่วไปกับโดยที่เกิดปัญหาโดยผลกระทบของการที่ cast แต่ประสานทั้งสองฝ่ายทั้งเสียไม่ได้แล้วเมื่อกี้ทั้งเบคอนแล้วเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวจบมาเดี๋ยวเรามาหารือมาชี้แจงกัน ตอนจบ
ถ้าถือว่าตอนเนี้ยแล้วตอนเนี้ยมีใครที่เวลาจริงๆไหม
ยังไม่ได้ไปถามเลยอ่ะเพราะว่าไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับเขา
เดี๋ยวผมนี่ผมเป็นแอดมินอยู่เดี๋ยวผมถามให้ เดี๋ยวผมรอเขา reset กันก่อน
โอเค
เดี๋ยวผมบอกให้ว่ามีใครไหม
ได้
จริงๆตอนเนี้ยพี่ผมมองว่าตอนเนี้ยเราประกาศได้หมายถึงยกตัวอย่างเราไม่ต้องรอจบก็ได้เราประกาศได้ว่าสกอร์เท่าไหร่อะไรประมาณนี้บอกว่ามี
อ๋อแจ้งไปแล้วครับแจ้งไปแล้ว
โอเค
แจ้งไปแล้วแจ้ง